สวัสดีครับพี่น้องท่านสมาชิกช่อง YouTube สุขุสุคนเนาะครับผม เมื่อนี้ผมในนามบริษัททรัพย์ทองบริการเนาะครับมีสินค้ามาเสนอให้กับท่านสมาชิกเนาะครับ เพื่อเป็นทางเลือกเนาะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาชุดไฮดรอลิกเนาะครับไปดัดแปลงงานต่างๆเนาะครับบ่สิเป็นว่ารถไถดัดแปลง เนาะครับเดินตามเป็นนั่งขับเนาะครับหรืองาน เกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกต่างๆเนาะครับที่จริงมันสามารถใส่ได้เบิดทุกอย่างเนาะครับแล้วแต่ไอเดียของแต่ละช่างเนาะครับหรือลูกค้าแต่ละท่านจะไปเฮ็ดเนาะครับผม บางท่านก็ไปใส่ในงานอื่นๆเนาะครับงาน modify ต่างๆเนาะครับงานดัดแปลงทั่วไปเนาะครับอันนี้ช่างเพิ่นจะรู้เนาะครับว่า ประโยชน์ของระบบไฮดรอลิกนี่ว่า มีมากน้อยส่ำใดเนาะครับผม ครับหลักๆก็คือ ในงานที่เกี่ยวข้องกับระบบไฮดรอลิกแหละครับผมครับที่ให้เบิ่งนี่คือชุดนะครับชุดที่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งไปติดตั้งนะครับใส่รถไถดัดแปลงนะครับรถไถเดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับนี่ครับ ตัวนี้จะสั่งหลายก็เลย ลงเป็นหัวข้อ คือชุดไฮดรอลิกดัดแปลงรถไถเดินตามเป็นนั่งขับเนาะครับ ครับผม ก็จะมีอยู่หารายการพี่น้องครับมีอยู่หารายการเนาะครับผมอันนี้หลักๆเลยนะครับได้รับความนิยม หลายเลยนะครับชุดนี้นะครับผม ราคาเนาะครับราคาผมลงไว้ในหัวข้อเด้อพี่น้องเด้อในต้นคลิปนะครับเป็นราคาเบ็ดเสร็จเก็บเงินปลายทางเนาะครับผม ครับหรือลูกค้าอยากสอบถามเนาะครับก่อนสั่งซื้อก็084-896-6523ครับ084-896-6523เนาะครับผม ครับ สินค้านะครับสินค้าที่สั่งไปเนาะครับมีปัญหาเนาะครับแจ้งมาได้เลยเนาะครับ เปลี่ยนใหม่ให้เนาะครับถ้ามันใส่บ่ได้เนาะครับผมอันนี้คือเว้าไว้เนาะครับลูกค้าบางท่านก็จะสงสัยเนาะครับจ่ายเงินไปแล้วว่าถ้าเกิดสินค้ามีปัญหาในระหว่าง ไปแล้วไปติดตั้งแล้วมันใส่บ่ได้จังซี่เนาะครับมีอาการซึมมีอาการ คือใส่บ่ได้นะครับมีปัญหาเนาะครับอันนี้แจ้งมาเลยเนาะครับถ่ายเป็นคลิปส่งมาให้ผมเลยเนาะครับก็คือเปลี่ยนใหม่ให้เนาะครับผม อันนี้คือรับผิดชอบในส่วนนั้นนะครับผมครับ ลูกค้าอยากสอบถามเพื่อเป็นองค์ประกอบหรือแลกเปลี่ยนความรู้นะครับกับเบอร์โทรที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ด้วยครับเด้อครับผม ครับรายการที่ได้นะครับรายการที่ได้ก็จะมี1นะครับมี1ถังนะครับถังขนาด3ลิตรครึ่งนะครับผมอันนี้ถังมาตรฐานนะครับผม3ลิตรครึ่งนะครับ2ก็จะเป็นปั๊มนะครับ10 cc หมุนซ้ายนะครับอันนี้คือแถมนะพี่น้องเด้อแถมเป็นน้ำปั๊มนะครับเป็นอะแดปเตอร์ที่แถมเป็นน้ำปั๊มนะครับพร้อม ครับผมแล้วก็มี control นะครับ40ลิตรนะครับ2แกนนะครับผม นี่ครับราคาผมจะแจ้งไว้ใน ทางใต้คลิปนะครับอยู่ลูกศรมุมขวาของ ขวามือพี่น้องนะครับเด้อใต้หน้าจอนะครับใต้จอนะครับผมครับ สี่นะครับ เป็นชุดยกผานหลังนะครับ จะเป็นโค้งสำเร็จเลยครับผมพร้อมไปติดตั้งขันน็อตซะเลยครับ ขันน็อตเบอร์21นะครับหรือเบอร์19นะครับ ใส่8ใส่10ใส่8โตนะครับใส่8โตคือจบเลยนะครับคือจบเลยนะครับ อันนี้แบบมันจะแบบรถใหญ่เลยครับมันจะเป็นงานมาตรฐานนะครับผม ครับห้านะครับห้าก็คือกระบอกนะครับ กระบอกอาจจะมีห้อยขีดห้อยข่วนนะครับ กระบอกอาจจะมีห้อยขีดห้อยข่วนนิดนึงนะครับเพราะว่ากระบอก อาจจะว่างทับกันนะครับยืนยันคือเป็นของใหม่นะครับถ้ามีปัญหาก็คือผมแจ้งไว้แล้วครับผมเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ กระบอกตัวนี้มันจะเป็นแกนนะครับ เป็นแกน28 มิลนะพี่น้องเนอะเป็นกระบอก3ตันนะครับทั้งนอกก็60 มิลนะครับหรือว่า6เส้นนะครับเส้นบาศูนย์กลางกระบอกนี่คือ6เส้นนะครับ60 มิลนะครับ แกนก็28 มิลนะครับระยะชักก็400 มิลลิเมตรหรือว่า40เซนนะครับผม อันนี้คือเป็นพื้นฐานให้พี่น้องนะครับ ประกอบการตัดสินใจสั่งซื้อสินค้านะครับสินค้าที่ระบุไว้คือสินค้าเก็บเงินปลายทางนะพี่น้องเด้อ ครับลูกค้าผู้ใดสนใจก็สามารถ โทรมาสอบถามเบื้องก่อนก็ได้นะครับหรือว่าทักมาทางไลน์นะครับไลน์กับเบอร์ 084-8966523 นะครับ กดเข้าไปเข้ามาเพื่อนแล้วก็ กดเข้าไปนะครับมองค้นหานะครับใส่เบอร์โทรเลยครับผมบ่ต้องใส่ ID นะครับง่ายๆ ครับกดเบอร์เข้าไป กดค้นหาก็ขึ้นเลยแหละครับผมใส่แว่นนะครับ ครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับให้พี่น้องนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจสั่งซื้อนะครับสินค้าเก็บเงินปลายทางนะครับผม ราคาที่ระบุไว้คือราคาเบ็ดเสร็จนะครับเด้อบ่มีการบวกเพิ่มนะครับผมบ่มีการบวกเพิ่ม ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมครับ ลูกค้าสนใจนะครับ อยากฮู้นะครับอยากฮู้ รายละเอียดนะครับอยากฮู้รายละเอียดเบื้องต้นนะครับรายการสินค้าแต่ละอย่างนะครับให้ลูกค้ากดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามแล้วเข้าไปเบิ่งในช่องครับเป็นโตเป็นโตไปนะครับเบิ่งสินค้าเป็นโตเป็นโตไปนะครับผมเพราะว่าผมจะลงรายละเอียดไว้นะครับแต่ละโตนะครับมันจะมีรายละเอียดเบิดทุกโตนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับหรือเราจะวางฐาน ได้ง่ายขึ้นนะครับก่อนสั่งซื้อนะครับผมกดติดตามแล้วก็เข้าไปเบิ่งนะครับ เข้าไปเบิ่งในช่องแหละครับผมกดเลือกเบิ่งครับจะมีสินค้าหลายตัวนะครับแต่ละตัวผมจะแยกไว้นะครับจะเห็นรายละเอียดความกว้างความยาวนะครับรูน็อตรูยังจะมีหมดนะครับรายละเอียดเชิงลึกนะครับผม ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับขอบคุณครับ